สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับบีอีกแล้วนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ วันนี้มากินปูกันนะคะ ดูปู
Das ist gar nicht online. Aber oben
ปูนะคะ
online ist. Mhm.
ปูเขาเรียกว่า crab crab หรือถ้าปูหลายๆตัวเรียกว่า Krabbe Krabbe ปูหนึ่งตัว crab ปูหลายๆตัว Krabbe ปูนะคะ วันนี้จะกินปูค่ะ เห็นไหมเอ่ย วันนี้กินตำถั่ว ถั่วภาษาเยอรมัน Bohnen นะคะ Bohnen Bohnen สลัดตำถั่วนะคะ มาเดินเพื่อนหิวข้าว ผักชี ต้นหอมนะคะ เล้า แกะยังไงล่ะปูน่ะ แกะยังไงครับเพื่อนๆ วันนี้วันเสาร์นะคะ Heute ist Samstag วันนี้วันเสาร์ Heute ist Samstag วันนี้วันเสาร์ Heute ist Samstag เขาแกะยังไงครับปู เพื่อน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 ๆทุกคน เอาแกะยังไงเข้ากระปูเนี่ย Heute ist Samstag วันนี้วันเสาร์ Ich habe keine Arbeit. Ich habe keine Arbeit. ฉันไม่ได้ทำงาน วันนี้วันหยุดนะคะ Heute ist หรือพูดว่า Heute ist Feiertag. วันนี้วันหยุดของฉัน Heute ist Feier Feiertag. เขาแกะยังไงกระปู ได้แล้ว วันเสาร์วันอาทิตย์บีหยุดงานนะคะ ปิดร้าน อาทิตย์หน้าจะหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์ ไม่ไหวค่ะทำงานคนเดียว กระปูกระปู อืม อร่อย และก็ และก็คืออร่อยนะคะ มันกินยากนะ แต่มันอร่อยนะปูเนี่ย ใช้มือนะคะ กินคนเดียว กินปูมันต้องใช้มือนะคะเพื่อนๆ <laughs> มันแกะเอาใช้มือ ถั่วก็ถั่วฝรั่งนะคะ มันไม่อร่อยเหมือนถั่วบ้านเราเนาะ แต่ก็กินได้ สลัด ใส่พริกเม็ดเดียว เผ็ดจัง Ich esse kein scharf. Ich esse kein scharf. ฉันไม่กินเผ็ดนะคะ ฉันไม่กินเผ็ด
Mama, ich sag dir in Deutsch, okay?
ครับ
Mama, ich sage dir.
Kommst du her dann? มานี่
Nein, ich sage dir.
Ja?
Ich möchte nicht, ich mag nicht scharf essen.
อ๋อ ลูกชายบอก Ich mag nicht scharf essen คือฉันไม่ชอบกินเผ็ด Ja richtig?
Ja.
Ich mag kein scharf essen. ฉันไม่กินเผ็ด Ich mag kein scharf essen. ฉันไม่กินเผ็ด มันพูดได้หลายอย่างนะคะเพื่อนๆ Ich esse kein scharf essen หรือ Ich esse kein scharf ความหมายเหมือนกันนะคะ Ich esse คือฉันกำลังกินนะตอนนี้ Ich esse kein scharf ฉันไม่กินเผ็ด อีกประโยคนึง Ich mag kein scharf essen ฉันไม่ชอบกินเผ็ด Ich esse kein scharf ฉันไม่กินเผ็ดณขณะนี้คือฉันกินณขณะนี้นะคะ Ich esse kein scharf. อีกประโยคนึง Ich mag kein scharf essen. ฉันไม่ชอบกินเผ็ด อืม และก็ อร่อยนะคะ อร่อย มันแกะยากนะคะเพื่อนๆวันหยุดค่ะ ต้องหาอะไรกินอร่อยๆ จะได้มีแรง เขาแกะยังไงเนาะ ปูเนี่ย เห็นเขาแกะปั๊บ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 ดูปู ปูนี่อร่อยนะคะ ปู ปูมาจาก阿拉斯ก้า <laughs> ดูนะ เนื้อหวาน เหมือนปูม้าบ้านเราเลยแต่เนื้อมันเยอะกว่า ตำแตง ไม่ใช่ตำแตงตำถั่วนะคะ <laughs> ตำถั่ว ผักชีนะคะ มาเด้อพี่น้อง เขาแกะยังไงอะปู อ่าลองก่อนนะ ลองดิ เห็นเขาแกะปุ๊บปุ๊บปุ๊บผ่าครึ่งเปาะ เออ ได้นี่ ได้แล้ว เงี้ยว ภูมิใจค่ะ ภูมิใจ Ich bin stolz auf mich ฉันภูมิใจในตัวฉัน Ich bin stolz auf mich. Ich bin stolz auf mich ฉันภูมิใจในตัวฉัน โอ้ ได้เลยเพื่อนๆ ชีวิตในต่างแดน อยู่จะสามปีแล้วยังไม่ชินเลยนะสี่ปีแล้ว <laughs> จะสี่ปี ยัง ยังรักประเทศไทยเหมือนเดิมนะคะ ไม่รู้เป็นอะไร คนอื่นเขาอยู่เขา เขาชอบน่าจะชอบแต่บีไม่ชอบนะคะเพื่อนๆ บีไม่ชอบอยู่เยอรมัน ชอบอยู่ประเทศไทย ทุกคนทำงานก็ซีเรียสซีเรียสกันเหลือเกินสงสัย มันค่าครองชีพมันสูงเนาะเขาก็ซีเรียสกันเนาะ ซีเรียส stress stress ซีเรียสนะคะเพื่อนๆ stress คือซีเรียส stress Kein Spaß ไม่สนุก Stress macht kein Spaß ซีเรียสมันทำให้ไม่สนุกนะคะ Stress macht kein Spaß Stress macht kein Spaß ซีเรียสมันทำให้ไม่สนุกนะคะเพื่อนๆ อืมปู Hatsa, möchtest du ein Kraft? I crabs? Not need I crab. I crab essen? Hä? Hatsa? Möchtest du ein Crabs essen? หัสดลกินปูไหม Möchtest du ein Krebs essen? Möchtest du ein Krebs essen? เธอจะกินปูไหมเนี่ย Möchtest du ein Krebs essen? เธอจะกินปูไหม ดูหน้า <laughs> หน้าคนพูดซีเรียสเหลือเกิน แกะยังไงวะ แกะยังไงคะเพื่อนๆ โอ้ โอ้ ทำไมดูในเขาแกะเขาแกะง่ายเหลือเกิน วู้ ได้ค่ะได้ หัดแกะ ปูใน YouTube มา ดูเขาแกะเร็วเหลือเกิน เอา ไปทางไหนแล้วเนี่ย ได้อีกแล้ว <laughs> ปู เพื่อนหมดเลย ต้องแกะ ฝั่งใหญ่ ดึงฝั่งเล็กออก ถ้าฝั่งเล็กไปฝั่งใหญ่มันดึงไม่ออก เล็ก kleine เล็ก kleine groß ใหญ่ <laughs> จะโดน มีความสุขในการกินปูนะคะวันนี้ แต่มันแกะยากไปหน่อย มันแกะยากค่ะเพื่อน สลัดอ่ะ ปูสามตัววันนี้ ไม่ได้สามตัวนะ น่าจะตัวครึ่งเพราะว่า ข้างละ มันสองตัวหนึ่งมันก็ได้สองข้างเนาะ สามชิ้นยี่สิบยูโรนะคะเพื่อนๆยี่สิบคูณสามสิบแปดเท่าไหร่คะ หนึ่งยูโรมันสามสิบแปดบาทเนาะเราก็ยี่สิบยูโรคูณสามสิบแปดดูตกเท่าไหร่ Zwanzig Euro zwanzig Euro ยี่สิบแปดเอ่อ zwanzig Euro ยี่สิบ ยี่สิบยูโร Zwanzig Euro ยี่สิบยูโรนะคะเพื่อนๆ สลัดคำคำใหญ่เลยค่ะ ภาษีเขาแพงเยอรมัน วันนี้บีได้จ่ายค่า ค่าภาษี ค่าอะไรเขาไม่รู้ค่า <laughs> ค่าบัญชีมั้งค่าคนทำเอกสารให้ สองพันยูโร คน อยู่เยอรมันใครที่ทำงานเกี่ยวกับบัญชี ได้เงินดีนะคะเพื่อนๆ <laughs> อยู่ไม่ต้องทำงานเยอะค่ะได้เขารับรอรับเงินเดือนอย่างเดียว ทำทำเกี่ยวกับบัญชี การเงินการทำภาษีให้ลูกค้าอย่างเงี้ย เราต้องจ่ายเขาแพง เราทำเองไม่เป็นเนาะ หลายขั้นตอน เกี่ยวกับบัญชีเราก็ต้องทำเรื่อง การเงินการอะไรอย่างเงี้ยเนาะ บีต้องจ่ายเขาวันนี้สองพันยูโรสองพันยูโร เห็นบินมาวันนี้นะคะ แต่ไม่ได้จ่ายวันนี้บินบินมามาส่งในจดหมายเพื่อนๆ สองพันยูโร zweitausend ยูโร มันเยอะนะคะ อันนี้แกะไม่ออกเลย แกะผิดมั้งเนี่ย กินด้วยบ่นด้วยมันก็เลยแกะผิด คิดเรื่องเงินแล้วปวดหัว <laughs> แกะปูไม่ได้เลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนแล้วค่ะจะร้อน เนาะ มานี่แล้ว บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย